เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเฮ้ย จารดะห์เขามีงานอ่ะส่งภายในสิ้นปีนี้
ฮะอะไรวะ อ๋อ ไองานที่ตกสิ้นปีอะนะ
เฮ้ยจำไม่ได้ว่ะ
งานอะไรไม่รู้ ทำกันเลยดีกว่า
เอามา
มา
เอาเลยดีกว่า แล้วเรามาเริ่มอะไรกันก่อนดีวะเพื่อนเนี่ยเฮ้ยเหมือนเพื่อน ขอกินนมหน่อยนะ
อ่ะว่าไงเอาแนวแนวเลยเพื่อนเอาสบาย
ใจมากใจมาก
โอเค จากที่เราเล่าไปเมื่อกี้คือมันจะมีหลายฉากใช่ป่ะ
แล้วฉากหนึ่งอ่ะ
ถ้าฉากสองอะ
และฉากสามนะครับ
และจากสี่ล่ะ
ห้า
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาแบบที่ตกลงกันไว้เมื่อกี้ เฮ้ย แต่ว่าแต่
มีอะไรก็แค่คุย
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวมานะ
เนี่ยไปอีกแล้วเนี่ย จะทำงานทำการสักหน่อยแล้วดูสิ ลืมมือทงมือถือ
จบ
ไม่เอาไป
โอ้อย่างนี้ไม่ได้
เขาส่งมาเลี้ยง
เขาให้มาทำงานไปไหน
ขาดคนเดียวก็ทำไม่ได้เออ
เขาให้มาทำงานมันไปไหน
ไปที่
โอ้ยไม่ได้เสร็จแล้ววันเนี้ยไม่เสร็จกันแล้ววันเนี้ย
แล้วจะนัดทำไมเนี่ย จะเสร็จไหมเนี่ยก็รอไปเนี่ย
เฮ้ยแล้วเราจะทำไหม เราจะทำไหม
นั่นดิ
รอรอมันก่อนว่ารอรอมันก่อน
ขาดคนทำไม่ได้
รอรอก่อนรอก่อนรอไปก่อนรอไปก่อน
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
รอไปก่อนไปก่อน
ทำทำที่ทำได้แล้วกันอ้าวใครก็ลืมอีกโอ้
แทนที่จะเต็มตัวให้พร้อมแม่
ไม่เอาเลย
ไม่ได้
เขาให้มาทำงานที่
อย่างเงี้ย
อีกแล้ว
โอ้
ค่าเทอมครึ่งหนึงอยู่ในห้องน้ำแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวคนแบบนี้
โอ้ตาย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 
ไอ้ยเข้ายาเข้ายา
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
เพื่อน แต่ว่ามันหายตัวนานไปแล้ว ไปตามหาไหม
เฮ้ยมันไปไหนของมันวะ มันแปลกๆวะเนี่ย
เฮ้ย หายไปเป็นชั่วโมงกว่าเลยอะ
มันไปคนไหนของมันวะ
คนอะไรมันจะลำไส้ยาวขนาดนั้นวะ
ไอรีมไปตามดีกว่าปะ
เดี๋ยวไปตามให้
ฝากดูด้วยแล้วกันนะ
ไป
ผมก็
เอากันหน่อยเรียบหรอไปไหนเนี่ย
ไปไหนมันวะ
เฮ้ย
เอาแล้วไปไหนอะ
เจอแต่อันนี้ว่ะ
เฮ้ย
หล่นอยู่ใน
มันคืออะไรวะน่ะ
ไหนมาดูดิ คืออะไรวะ
อะไรอะ Get anyone to do anything
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ตรงกับหนังสือเลยว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
หรือว่า มีเลขด้วยนี่หนึ่งสามเก้า
มันคืออะไรวะ
เลขห้องเปล่าอะ
เฮ้ยมันต้องมีอะไรนี้
ต้องมีสักอย่างแน่
แม่งชักลึกลับแล้วว่ะ
ลองลองดู
ๆ มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
มามามาผมว่าอยู่ในนี้แน่เลยต้องมีแน่นอนเลยหนึ่งสามเก้า
หน้าอะไรนะหนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าเอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
คืออะไรอ่ะ
แล้ว
แลคโต
แลคโตบาซิลัส
บาซิลัส เฮ้ย เฮ้ย
คืออะไร
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ LACTOBACILLUS
ดูดิ
เฮ้ยโคตรสวย
วาดรูปซะสวยเชียว เฮ้ย ไม่ตลก เคยเจอเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเว้ย เกี่ยวกับ LACTOBACILLUS เนี่ยแหละเคยไปอ่านเจอในเน็ตมา
ยังไงเพื่อน
ยังไงเพื่อน
มันคือปีศาจชนิดหนึ่งที่มันจะล่าคนใน
อ่า
อืม
ช่วงพลบค่ำแม่งเป็นเรื่องราวในเรื่องของสวีเดนอ่ะ แม่งเป็นแถบนั้นอ่ะ แม่งจะออกล่าในตอนตอนเย็นเนี่ยแหละ
อ่า
ซึ่งมันจะค่อยๆ พาคนไปทีละคนทีละคน แม่งเป็นเรื่องราวที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเว้ย
เชื่อกูว่าน่าน่ากลัว
น่ากลัวว่ะ
กลัวว่ะ
ตอนเย็นด้วยอะดิ
หรือมัน
นี่ก็เย็นแล้วนะ
มันแปลกๆว่ะ
เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นไปตามตำนานที่เราได้รู้ไว้วะ บัตรอย่าเพ้อเจ้อหรือว่าเราควรโทรหาตำรวจดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่หายไปไหนอะ
ดิวะ
เฮ้ยจุ่มหัว
คุยกันหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไงกันดีเนี่ย เฮ้ย
ทำไงกันดีวะ
เราจะแก้ปัญหายังไงก่อน เพื่อนมันหายไปแล้วเนี่ย
อืม
ฮาริสก็หาย
อืม
ไอ้ที่ก็หาย
ไอ้ดี้
สองคนแล้วนะ
เออ
แล้ว
เมื่อกี้เลย
หรือว่าเราจะเริ่มหาจาก
มันจะมีคนที่สามคนที่สี่ไหมเนี่ย
ตรงไหนก่อนดี เพราะว่าล่าสุดที่มันฮาริสหายไปคือห้องน้ำ
ต้องเป็นตามตำนานแน่เลย
ฉันว่าถ้าเอาตามตำนานจริงๆแล้วอะเราควรจะไปหาที่ห้องน้ำนะ
อ่าใช่
เอ้ย
แล้วมันก็หายไปในห้องน้ำด้วยมันบอกอยู่
แต่เมื่อกี้ไอ้ดี้หายนะ อยู่ๆมันก็หายไปแล้ว
นั่นน่ะดิ
แต่
เออ
หรือว่า
ว่าถ้าเกิด ยังไง
หรือว่า
แล้ว
ไอ้ตัวการนี่หรือเปล่าเนี่ย
เกี่ยวเหรอ ไม่เกี่ยวเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ใช่หรอก
มืดกินดิ
เดี๋ยวลองกินดู
ได้เราลองกิน
ทำไมคนถึงกินแล้วมันถึง
นี่ไงไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เฮ้ย ทำไมวะ
เราลองไปหาที่ห้องน้ำก่อนไหม เพราะว่ามันไปห้องน้ำกันล่าสุด อย่างน้อยฮาริสก็ไป
นั่นดิ
งั้นลองไปดูกัน
ห้องน้ำ
ลองไปดูกัน
เฮ้ย ต้องไปเช็คต้องไปเช็ค งั้นเอานี้เราไปหามันก่อนเลยดีกว่าขั้นตอนแรกไปห้องน้ำห้องน้ำ
อืมไป ไป
ไปไป
ไปรีบไปหาดีกว่ารีบไปหาดิ
ไปไปไป
อะไรอ่ะ
กินสักหน่อยดีว่า
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วรีบ
นี่ขอให้หมื่นฝากให้หมื่นด้วย
โอเคโอเคโอเคอุ้ย นาวินไปไหนวะ
น้ำก่อนเลยไป
เพื่อน
เฮ้ยแต่ห้องน้ำหาแล้วมันไม่มีใคร
ไปดูหน่อยดิ
ต้องลองอีกรอบเพื่อนอย่างนี้ต้องลองอีกรอบ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย อะไร มีอะไรวะ
เห็นเห็นนาวินกินอันนี้ไปอ่ะ แล้วก็หายตัวไปเลย
มาเฮ้ยมันมันยังไงเนี่ย
ด้านบนอ่ะ
ไม่ใช่แล้วก็
จริงไหมเนี่ย
จริง ไม่มีเลยตกใจเลยเนี่ย
หรือว่าไอ้ลิม
มันอย่าเพ้อเจ้อมันไม่มีจริงหรอก
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อน ก่อนอื่นในห้องน้ำก่อนหาก่อน แล้วค่อยจะว่ายังไงค่อยว่ากัน
โอเคไป
ไป
นะ
ไปดู
ไปดูก่อน
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
ไม่กล้าเข้าอ่ะเพื่อนเอ้ย
เอาอย่างนี้เพื่อน เดี๋ยวลองเข้าไปดูให้ แล้วก็ถ้าเกิด 5 นาทีเนี่ยยังไม่ออกมาแจ้งตำรวจได้เลย
ได้ได้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้จะ
เฮ้ยมื่นมื่นขอกินหน่อยนะ
เฮ้ย จะกินจริงเหรอ
เฮ้ย มันไม่มีจริงหรอก กินเลย มา
ไอ้ลิมยามันอันตราย
ลิม
เพ้อเจ้อ
ลิม
เดี๋ยวมึงไม่เอา ไม่เอา ไอ้ลิมทำอะไรไปเนี่ย
เป็นไรไหม
ก็อร่อยดี
บอกแล้วไม่มีอะไร เห็นไหมล่ะ
เออเพอเจอ
แต่มันอันตรายด้วย
เอ้ยบอกอย่าไปอ่านเรื่องนี้เนี่ยเยอะ
LACTOBACILLUS อะไร
โดนหลอกแล้วเนี่ย
มั่วไปหมด
ระวังตัวไว้ละกันแม่ง
มันไม่มีจริงหรอก
นั่นเดี๋ยววะ
มั่วอย่ามั่วทีหลัง
ไปเราไปกินน้ำล้างคอหน่อยดีกว่า เหนียวละ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตามไอ้หมื่นก่อนนะ
ไปด้วยดิ
กล้าเข้าเหรอ เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเข้าไป
ให้ระวังตัวด้วยเพื่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไปไหนของเขาไฟไหมไปไหนของเขาอะไม่ไม่มี เฮ้ยอุ้ยคือเป็นอะไรวะ
เอาก็ขึ้นไปหาไง
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้ย
คนเขาก็เป็นห่วง
โอ้ยลงมาลงมาลงมาทำอะไรลงลงลงมาแล้ว เอาลงมาเลยเอาลงมาขาขาเฮ้ย ไม่เจออะทุกห้องเลยไม่มีไม่มีสักห้อง
หายตัวยัง
บัวแล้วทุกห้องเลย
เฮ้ย จะเป็นไปได้ไง
อยู่ดีก็หายไปอ่ะนะ
เออ
งั้นไปดูไอ้พวกสองคนนั้นก่อนไหมข้างนอก
ไปเราไปดูก่อนว่าเมื่อกี้มันไปกินน้ำกันอยู่
โอเค โอเค ตามมา
เนี่ยมันกินน้ำกันเนี่ยเมื่อกี้
เอาแล้วไปไหนกันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ เมื่อกี้ก็อยู่ไง
ยังไงเนี่ยเฮ้ย
ริมกับหมัดอะ
หรือว่าเรียนนั้นดีปะเราเข้าไปดูไหม
ไปเราไปดูกันไปไปไปดูกัน
เออ
ไอ้ริมไอ้มัด เฮ้ย อยู่ปะเนี่ย
เฮ้ย เป็นอะไร เฮ้ยตกใจหมด
กลัวว่ะ
เออกูก็เดินตามหลังมาแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนกันเฮ้ย
ระวังด้วย
ลิม มาร์คไปไหนกัน เฮ้ยวะเห็นเปล่าวะเห็นอะไรบ้างเปล่าวะไปไหนอะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย วะวะไปไหน ไอ้วะเฮ้ย เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันนี่นะไอ้วะไปไหนเนี่ย มันไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ย อยู่ดีก็หายไป งั้นกลับบ้านก่อนดีกว่าวะอันตรายตามกระเป๋าก่อนเฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย ไม่รู้แล้วกลับบ้านก่อนละ เอ้า เอ้า
เฮ้ยเอ้า
เอ้า เอาสรุปเอายังไงเนี่ย เฮ้ย ไปไหนกันมา
เราลืมขอน่ะ
ขอแล้วบอกเอามาคืนเอามาคืน
แต่ว่าที่พวกนายหายไปคือ
ไปซื้อมาคืนนั่นแหละ
มาซื้อนมเปรี้ยว
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
มาอัพด้วยลืมขอ
เราซาบซึ้งในน้ำใจของพวกนายมาก ขอบคุณมากจริงๆเพื่อน และนี่นะ ก็คือ
หากินให้เรียบร้อยก่อน
LACTOBACILLUS
ครับผม
สิ่งที่เราอยากสื่อก็คือ การที่เราจะกินของใครเนี่ย หรือว่าจะใช้ของใครเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการขอ เพราะว่าการขอเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่จะใช้งานของเขาที่ดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขาครับ
มึงจับได้เหรอ
จับได้ลงมาแล้วปล่อยได้
เฮ้ยกูจะลงเลยไม่ไม่
เอาเอาเอายังไงเอายังไง
มึงเอางั้นออกเดี๋ยวกูกระโดดเอง
เอาเอาโดดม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 าแล้วเออ